สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะกลับเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวทางช่อง 13 สยามไทยค่ะ ไปกันที่นนทบุรีนะคะไปดูกรณีของคุณลุงวัย 51 ปี ที่เดินตกท่อระบายน้ำได้รับบาดเจ็บบริเวณเท้า แล้วก็ที่บริเวณขาเย็บไปถึง 44 เข็ม ก็ได้เดินทางเข้าไปพบกับแขวงการทางพร้อมกับทนายโป้ง ทนายกิติคุณต้นยางนะคะเพื่อที่จะร้องเรียนค่าเยียวยาแล้วก็ค่าทำขวัญสอบถามถึงความรับผิดชอบค่ะ ทนายเกียรติคุณต้นยางหรือทนายโป้งประธานชมรมทนายความจิตอาสาได้ลงพื้นที่บริเวณตรงข้ามเมืองนนท์คลินิกบนถนนประชาราษฎร์ตำบลตลาดขวัญอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีหลังจากที่ได้รับเรื่องร้องทุกข์จากนายเบญจพลคล้ายมุกอายุ 51 ปีอาชีพค้าขายให้ช่วยเหลือหลังจากที่มีท่อระบายน้ำสภาพผุพังเป็นรูโหว่ทำให้พลาดตกลงไปในท่อระบายน้ำดังกล่าวได้รับบาดเจ็บที่บริเวณนิ้วเท้าหัวเข่าและบริเวณต้นขาเป็นแผลยาวหลายแห่งเย็บรวม 44 เข็ม และก็ได้เข้าแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองนนทบุรี ซึ่งล่าสุดทนายโป้งพร้อมกับนายเบญจพลผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก็ได้เดินทางเข้าพบกับเจ้าหน้าที่แขวงการทางเพื่อสอบถามถึงความรับผิดชอบร้องเรียนถึงค่าเยียวยาและค่าทำขวัญจากแขวงทางหลวงนนทบุรีซึ่งก็ได้มีการมอบหมายให้หน่วยการทางนนทบุรีมารับเรื่องราวคำร้องเพื่อที่จะส่งเข้าสู่คณะกรรมการเพื่อพิจารณาค่าเสียหายให้กับผู้เสียหายต่อไป
ในเรื่องร้องเรียนค่าเยียวยา และค่าทำขวัญนะครับกับ แขวงการทางหลวงนนทบุรีได้พบกับทางเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วครับ และเดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับไปมีการถ่ายรูปทำหลักฐานการรับรู้ทาง ข้อเรียกร้องของเราครับ
วันนี้ได้พา ผู้เสียหายที่ได้รับบาดเจ็บจากการตกท่อระบายน้ำนะฮะมาที่แขวงการทางนนทบุรี เพื่อมายื่นคำร้องขอรับเยียวยาค่าเสียหายนะฮะเรื่องวันนี้ก็ท่านผอ.แขวงการทางนนทบุรีก็มอบหมายให้หมวดการทางนนทบุรีนะครับมารับเรื่องราวคำร้องเพื่อจะส่งเข้าสู่คณะกรรมการเพื่อพิจารณาค่าเสียหายให้กับผู้เสียหายต่อไปครับ ที่เท่าที่สอบถามนะครับก็จะมีการรีบเร่งให้มีการประชุมให้เร็วที่สุดเพื่อจะพิจารณาอนุมัติค่าเสียหายให้โดยเร็วที่สุดครับ